สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยทางช่องพระหนุ่มพระบ้านเหมาๆนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยที่ @937gyicl นะคะ มีตัวแอดนำหน้า 937gyicl นะคะ ไม่ใช่เว็บค่ะ ไม่ใช่เว็บการพนันค่ะ หรือสายด่วนปิดด่วนนะคะ ได้ที่ 091 928 5535 92 091 928 5535 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ วันนี้นะคะมาใน EP ที่ 218 ค่ะ EP ที่ 218 นะคะ ราคาเริ่มต้นองค์ละ 400 บาท ราคาเริ่มต้นองค์ละ 400 บาทนะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรายการแรกรายการที่ 1 กันเลย ราคาเริ่มต้นองค์ละ 400 บาทนะคะ เริ่มจากพระสมเด็จค่ะ องค์นี้ นี่นะคะ เป็นพระสมเด็จองค์นี้เลย ไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เก่าๆสภาพดีแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆสภาพดีสวยๆแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ คราบเก่าๆสภาพดีแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เนี่ยนะคะ สวยเก่าสภาพดีแบบนี้ พระสมเด็จรายการแรกนะคะ 400 บาทค่ะ 400 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์นี้ค่ะ ไม่ทราบที่ใบหน้ายังเห็นชัดเจนดูดีแบบนี้นะคะ เนื้อหนึบๆดูดีแบบนี้เลยค่ะ เนื้อนะคะ สวยๆสภาพดีแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง เนี่ยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลย พระสมเด็จรายการที่ 2 นะคะ 400 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระไม่ทราบที่ องค์นี้เป็นพระเนื้อผงค่ะ เป็นพระเนื้อผงนะคะ สวยๆ คราบดูดีแบบนี้เลยนะคะ คราบดูดีแบบนี้เลย สวยเก่าสภาพดีนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เนี่ยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลย สวยเก่าดูดีนะคะ องค์นี้ 400 บาทค่ะ 400 บาท รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไป องค์นี้เป็นพระไม่ทราบที่นะคะ ไม่ทราบที่ สวยๆ เป็นเนื้อดำค่ะ องค์นี้เป็นพระเนื้อผงสีดำนะคะ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ สวยเก่าสภาพดีแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง เนี่ยนะคะ สวยเก่าสภาพดีแบบนี้เลยนะคะ 400 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมเก่าๆเขียวๆแบบนี้เลย องค์พระผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะ สวยเก่าสภาพดีแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ สวยเก่าสภาพดีแบบนี้เลย พระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ 400 บาทค่ะ 400 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงค่ะ องค์นี้ เป็นพระปิดตาเนื้อผงแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆ เป็นพระเนื้อผงสีดำนะคะ เป็นพระเนื้อผงคุกลักค่ะ สีดำสวยๆเก่าๆแบบนี้เลย ไม่ทราบพิมพ์นะคะ ไม่ทราบพิมพ์ 400 บาทค่ะ 400 บาท รายการต่อไปค่ะ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ พิมพ์นี้เป็นเหรียญหล่อโบราณ เป็นพิมพ์สองหน้าค่ะ เป็นพิมพ์สองหน้า เหรียญหล่อโบราณพิมพ์สองหน้านะคะ เก่าๆสภาพดี องค์นี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะคะ สวยสภาพดีแบบนี้เลย 400 บาทค่ะ เนี่ยนะคะ 400 บาท รายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ เป็นเหรียญค่ะ เป็นเหรียญ เป็นเหรียญพระครูพิบูลนะคะ เป็นเหรียญพระครูพิบูลเนี่ยนะคะ ตัวเหรียญสภาพผ่านการใช้งานมานะคะ ใบหน้ายังชัดเจนดูดีแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เขียนปี 2481 นะคะ ที่ด้านหลังเหรียญ เขียนปี 2481 ค่ะ สวยๆสภาพดีแบบนี้ ขอบข้างสวยดูดีนะคะ เป็นขอบกระบอกสวยดูดีแบบนี้เลยนะคะ ขอบข้าง เนี่ยนะคะ 400 บาทค่ะ 400 บาทองค์นี้นะคะ 400 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตา เนื้อผงลงรักนะคะ เป็นพระปิดตาไม่ทราบพิมพ์เนื้อผงลงรักแบบนี้เลย สภาพเก่าๆรักแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ รักแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สวยเก่าสภาพดีเลยค่ะองค์นี้นะคะ พระปิดตาเนื้อผงลงรักเก่าๆแบบนี้นะคะ 400 บาทค่ะ องค์นี้นะคะ 400 บาท รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปเป็นหลวงพ่อปานเนื้อดินค่ะ หลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่ครุฑค่ะแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่ครุฑนะคะ สีสวยเก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะ สวยสภาพดีเลยค่ะ องค์นี้ เนื้อดินแห้งๆมันๆแบบนี้เลยค่ะ จุกสวยๆ400 บาทค่ะ นี่นะคะ 400 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระลีลาเม็ดขนุนสภาพใช้งานค่ะ องค์นี้เป็นพระเนื้อดินนะคะ พระลีลาเม็ดขนุน เนื้อดินสภาพใช้งานมานะคะ สวยสภาพดีค่ะ สวยสภาพดีนะคะ องค์นี้ เนื้อดินแห้งๆมันๆแบบนี้เลยค่ะ 400 บาทค่ะ 400 บาท รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปเป็นพระเนื้อชินค่ะ พระนาคปกเนื้อชินแบบนี้เลยนะคะ พระนาคปกเนื้อชินแบบนี้เลย สวยเก่าเลยค่ะ องค์นี้ สวยเก่าเลยนะคะ องค์นี้ ด้านหลังเป็นรอยผ้ามุ้งนะคะ ด้านหลัง สวยเก่าสภาพดีแบบนี้เลย 400 บาทค่ะ 400 บาท รายการต่อไปค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เนื้อทองแดงผิวไฟ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟแบบนี้เลย ใบหน้าชัดเจนดูดีแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ เขียนปี 2518 ด้านหลังเหรียญนะคะ เขียนปี 2518 สวยๆแบบนี้เลย ขอบข้างนะคะ ดูดีแบบนี้นะคะ สวยดูดีแบบนี้เลยค่ะ ขอบข้าง 400 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อผงไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อผงไม่ทราบพิมพ์ค่ะ สวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ปิดทองเก่าๆ 400 บาทค่ะ 400 บาท องค์นี้นะคะ 400 บาท รายการต่อไปค่ะ เป็นเหรียญค่ะ เป็นเหรียญรายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมปี 2584 นะคะ เหรียญหลวงพ่อคง ปี 2484 ค่ะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อโลหะสีเงินแบบนี้นะคะ ใบหน้าชัดเจนสวยๆ เส้นหน้าผากเส้นตานะคะ ชัดเจนแบบนี้ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลย ด้านหลังนะคะ เป็นยันแบบนี้เลยค่ะ เหรียญหลวงพ่อคงนะคะ สวยๆ สภาพดี มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกหนาๆ กันน้ำได้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกหนาๆ กันน้ำได้แบบนี้เลยนะคะ 400 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวด ไม่ทราบพิมพ์นะคะ ด้านหน้าเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์นี้เลย หัวไหล่กลมๆ แขนล่ำๆ ใบหน้าชัดเจนแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเนี่ยนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมแบบนี้เลย ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ สวยเก่าสภาพดี มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ 400 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังเหรียญเป็นปี 2519 ค่ะ ด้านหลังเหรียญเป็นปี 2519 แบบนี้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกหนาๆ กันน้ำได้แบบนี้เลยค่ะ สวยเก่าสภาพดีนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณ 400 บาทค่ะ 400 บาทนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะ รายการนี้เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพร เนื้อโลหะสีทอง สวยสภาพดีนะคะ องค์นี้ สวยสภาพดีค่ะ ด้านหลังนะคะ เป็นแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ เป็นเนื้อโลหะสีทองนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้สวยๆแบบนี้ 400 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ องค์นี้ค่ะ เป็นเหรียญไม่ทราบที่นะคะ เป็นเหรียญไม่ทราบที่ ตัวเหรียญเป็นปี 2464 นะคะ เป็นเนื้อโลหะสีทอง เหรียญไม่ทราบที่นะคะ ปี 2464 เนื้อโลหะสีทอง สวยสภาพยังดีอยู่นะคะ ตัวเหรียญเคยผ่านการใช้งานมานะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะ 400 บาทค่ะ องค์นี้ 400 บาทนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ 400 บาท รายการต่อไปค่ะ เป็นครุฑค่ะ เป็นครุฑ ครุฑเนื้อโลหะสีทองของหลวงพ่อเสงนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ องค์นี้สวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ เป็นครุฑปีพ.ศ. 2522 หลวงพ่อเสงเนื้อโลหะสีทอง มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ 500 บาทค่ะ 500 บาท องค์นี้นะคะ 500 บาท รายการต่อไปค่ะเป็นครุฑนะคะหลวงพ่อเสงเนื้อโลหะสีดำแบบนี้เลย เก่าๆคราบกุตามซอกเต็มนะคะทั่วทั้งองค์แบบนี้นะคะ ครุฑหลวงพ่อเสงนะคะ เนื้อโลหะสีดำแบบนี้ ปี2522นะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ500 บาท องค์นี้นะคะ500 บาท เนี่ยนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้500 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมเนื้อโลหะสีทองเหรียญนี้เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นเหรียญโล่นะคะสวยๆแบบนี้เลยเป็นเนื้อโลหะสีทอง มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ500 บาทนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้500 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ องค์นี้เขาเรียกว่าพระอะไรไม่ทราบนะเป็นซุ้มแบบนี้เลยองค์ใหญ่ค่ะองค์ใหญ่ ปิดทองเก่าๆเป็นพระเนื้อชินปิดทองเก่าๆแบบนี้เลยนะคะเป็นองค์ใหญ่นะคะสวยเก่าสภาพดีมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ สวยเก่าสภาพดีมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้500 บาทค่ะ500 บาท รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไป องค์นี้ค่ะองค์นี้ เป็นพระเนื้อผงไม่ทราบที่นะคะปิดทองเก่าๆตัวองค์พระนะคะปิดทองเก่าๆมาแบบนี้เลย พระไม่ทราบที่นะคะเป็นพระเนื้อผงเก่าๆสภาพดีมากๆเลย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมเงินหนาๆแบบนี้เลย 2,200 นะคะ 2,200 ค่ะ เป็นเลี่ยมเงินหนาๆเลยนะคะ 2,200 บาทนะคะรายการต่อไปค่ะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิม รุ่นเจริญพรล่างปี 2517 ค่ะกไหล่ทองเก่าๆเดิมๆสภาพดีมากๆเลย ใบหน้าองค์พระท่านชัดเจนสวยดูดีแบบนี้หัวไหล่กลมๆแขนล่ำๆนะคะชัดเจนดูดีแบบนี้เลยปี 2517 เหรียญหลวงปู่ทิมรุ่นเจริญพรล่าง ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะ กไหล่ทองเก่าๆเดิมๆแบบนี้มาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆสวยๆดูดีแบบนี้เลยค่ะเก่าๆ 2,200 นะคะ 2,200 รายการต่อไปนะคะรายการต่อไปองค์นี้ค่ะ องค์นี้เป็นงาแกะแม่นางกวัก ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะมาพร้อมเลี่ยมทองค่ะ งาแกะประกันงาประกันทองนะคะ องค์นี้นะคะ งาแกะแม่นางกวักค่ะ เลี่ยมทองเก่าๆ ทองเก่าเลยนะคะ สวยเก่าสภาพดีแบบนี้เลยค่ะ ประกันงาประกันทองนะคะ 4,500 นะคะ ราคา 4,500 บาทค่ะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ 4,500 จบแล้วนะคะสำหรับ EP นี้พี่ๆท่านไหนสนใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องกันด้วยนะคะ กดติดตามทางช่องจะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดราคาถูกนะคะ ได้ที่หนุ่มพระบ้านเหมาๆนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันเลย ขอบคุณมากจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ